นะคะเพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆเลย พิธีกรก็งามนะคะไปแต่งหน้าแต่ตีสามนะคะเพิ่งเสร็จขึ้นมา ของเรานะคะในชุดนี้ประมาณ สามพันห้าร้อย นะคะ เช่ามาจากแล้วแล้วก็แต่งหน้าตีสามครึ่งเครื่องเพชร
ยืมเครื่องเพชรค่ะแล้วก็ไม่ได้ค่ะ
<laughs> อันนี้เครื่องเพชรที่คอนะคะเครื่องเพชรนี้เห็นว่าไป
ก็บอกว่าเครื่องเพชรอันก็จำไม่ได้ว่าฝากไว้ธนาคารไหน
ต้องทำตัวเคลื่อนไหวด้วย เก่งเลยเก่งเลยนะวะ อ่า เชิญเลยค่ะเชิญเลย
ตอนนี้ก็ นี่ของครูของเรานะครับก็มามาให้กำลังใจนะครับมาล้านนะครับที่ ใจ ที่จะ มาทำพิธี มอบเครื่องกรองน้ำให้กับโรงเรียนบ้านบากันกับเราในวันนี้ เอาไอ้นี่ช้างนะครับจากนะอยู่ที่
อันนี้สองก็ได้มัน
ทริป
มันมันมันอันใหญ่อะนะ
ชายหาดป้าเป็นเป็น ชายหาด
มันอันใหญ่อะถูกไหม
ปีรีสอร์ท
มันอันใหญ่กว่าสักสองอันนี้อัน
ไอ้นี่เจ้าของนะครับเป็นชาวออสเตรเลีย เป็นชาวออสเตรเลียนะ
ฟ้องมากันนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ นี้มีการทำน้ำมาบริการเด็กๆนะคะ
อ่าครับผมอันนี้เป็น mix berry ครับ
มิกเบอรี่ใช่ไหมคะ
ครับ mix berry เรามีวันนี้เรามี mix berry มี passion มีสับปะรดมีมะม่วงแล้วก็มีสตรอเบอรี่
จากโรงแรมอะไร
ครับผมจากอันนี้จากบริษัททรัพย์ทวีนะครับมาในนามของชมรมกิจการอาหารและเครื่องดื่มของ กระบี่ครับอ่าวนางสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
วิดีโอ
ก็ ต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มี พิธีการรับมอบเครื่องกรองน้ำโรงเรียนบ้านบากันของสวัสดิการเป็นสิทธิ์คุณนะคะ
ค่ะแล้วก็ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันคุณครูจิรพรชัยยิปนะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ดิฉัน
ที่ได้อยู่เมื่อกี้เมื่อกี้แวบๆเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
นักเรียนแล้วก็ชุมชน หลังจากนั้นนะคะตามกำหนดการคือเก้าโมงสาม เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะ
ลูกใจเย็นๆนะคะ ประมาณตอน
มีเบเกอรี่ด้วยไหมคะ
มีเบเกอรี่ด้วย
ว่าวันนี้อร่อยกันด้วยเช่นกันไม่แพ้กันเลยทีเดียวเป็นอะไรคะ
ด้านหน้าด้านหน้า
เป็นน้ำพันธุ์จากท่านผู้อำนวยการนะคะ
ทำด้วยฝีมือเองเลยนะคะ
เป็นน้ำพันธุ์ไม่แน่ใจว่าเป็นสับปะรดโซดา
ผสมกัน
ผสมกันใช่ไหมคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะท่านต่อไปนะคะนะคะแล้วก็เป็นรองผู้จัดการโรงแรมตีวาน่าพลาซ่ากระบี่รีสอร์ท
ค่ะต่อไปนะคะคุณดิเรกปรางแก้วค่ะเป็นที่ปรึกษาของชมรมชาวโรงแรมจังหวัดกระบี่แล้วก็เป็นผู้จัดการโรงแรม อ่าวนาง
บีชรีสอร์ทมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
นะคะไม่ว่าจะเป็น ท่านกำนันดิเรกนะคะท่านเป็นกำนันของตำบลอ่าวลึกน้อยนะคะ
และท่านกำนันนิดหนึ่งนะคะขอเรียนเชิญท่านกำนันนะคะโชว์ตัวนิดหนึ่งนะคะเนื่องจากมาอยู่หลายปีแล้วก็ยังไม่เห็น ขอบคุณค่ะค่ะ
ท่าน
สุทัศน์พฤกษ์อมรกุล คุณกี้นะครับ ท่านก็ตำแหน่งท่านพิธีกรก็บรรยายให้แล้วก็ขอทักทาย อันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ มาเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียนบ้านบากันก็เริ่มจากท่านกำนันดิริวงศ์สะอาด และก็ท่านผู้ใหญ่สุพจน์ สง่าหวัง และบุคคลที่สำคัญที่เอาไว้ด้านด้านสุดท้ายของท่านเลยที่จะแนะนำก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล อ่าวลึกน้อยท่านประพิษหลังสังครับผมอันนี้ถือว่าเป็นหัวแดงใหญ่ของโรงเรียนบ้านบากัน
ชมรม คณะชมรมโรงแรมจังหวัดกระบี่นะครับ ประสบแด่ท่านผอ.สมานนะครับท่าน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมต่อทาง โรงแรมเป็นความดีอันนี้นะครับทุกท่านที่มีใจ ต่อในพื้นที่ของตำบลผมนะครับก็ ระยะเวลาสั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอ ขอบคุณยังทางคุณครูนะครับที่ให้โอกาสขึ้นมาพบปะและก็พูดคุยกับทางผู้มีอุปคุณทุกท่านนะครับก็ขอนำเรียนเบื้องต้นแค่นี้ครับขอบคุณครับ
หลังสังค่ะนะคะซึ่งท่านนายกเป็นผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่ตรงนี้อยู่นะคะเราเองก็ในนามของ
วะบารอกาตุฮ์ ครับก็ ขอความสวัสดีกับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านประธานชมรม โรงแรมจังหวัดทุกท่าน ที่ได้เสียสละมาวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ในนามโรงเรียนบ้านบากันนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกอบต
ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านบากัน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านกำนัน ตำบล อ่า อ่าวนางภูพิมานซึ่งถ้าหลายคน คงคงรู้จัก เจ้านายของผมก็คือ กำนันหลาด นะฮะคุณธีรศักดิ์อนันต์ใต้ซึ่งท่านเองก็มอบโอกาสนี้ก็คงจะไม่ได้มีโอกาสได้มานั่งทำงานตรงนี้ให้เต็มที่ได้นะครับสำหรับชมรมชาวโรงแรมจังหวัดกระบี่เราก่อตั้งกันมา เบื้องต้นเป็นชมรม ผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม
ถ่ายรูปเลย นามโรงแรมค่ะ ลำดับที่แปดนะคะ
ลำดับที่สิบเอ็ดนะคะโรงแรม ค่ะ ลำดับ เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญ แล้วก็ต่อจากนี้นักเรียนที่รับทุนการศึกษาและลูกจำนวนสี่ทุน
เจ้าของเครื่องกรองน้ำ
วันนี้ ตอนที่เหลือนะฮะ ตั้งตรงนี้จริงๆแล้วต้องขอ
ลำดับที่สองนะคะค่ายบริษัทลุงบุญจำกัดนะคะ มอบทุนให้กับ ค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เมนูอาหารมีอะไรบ้างคะพี่ไล
เอ่อมีความรู้สึกว่าเมื่อตอนเช้านะคะที่ได้กลิ่นโชยมาตอนที่เดินลงมาจากห้องโรงแรมนะคะรู้สึกวันนี้เราจะมี
ร้อยกับข้าวแกงแพะร้อย แกงแพะร้อยค่ะ แกงแพะเพิ่มอีกถ้วยนึง แกงแพะมาจากทางจังหวัด ใช่ค่ะแกงแพะ ร้อยนะ
ไม่ได้